การตั้งมาร์คหรือการตั้งจังหวะเราลิ้น หรือว่าวาล์วจังหวะวาล์วยก วาล์วปิดเปิด เรามีวิธีการง่ายๆสมมติว่าถ้าเราไม่รู้ มาร์ครู้อะไรเลยมาร์คอยู่ไหนเราไม่ต้องสนก็ได้ สำคัญ เราให้ลูกสูบขึ้นสูงสุด นะลูกสูบสูงสุด หมุนลงไปนะลูกสูบสูงสุด เราก็มาดูตอนที่สมมติถ้าลูกสูบสูงสุด อันนี้ลูกสูบสูงสุดเราจะเห็นว่าจังหวะนี้วาล์วจะยกไล่กัน จังหวะนี้เขาเรียกว่าจังหวะ overlap คือเป็นจังหวะที่ ขณะที่ลูกสูบสมมุติว่าเกิดการระเบิดเนี่ย วาล์วไอเสียเปิด วาล์วไอเสียเปิด วาล์วไอเสียเปิดไปปุ๊บมันจะอาศัย วาล์วไอดีเปิดไล่เลยก่อนที่วาล์วไอเสียจะปิด วาล์วไอดีจะไล่เอาไอดีมาไล่ไอเสียออกอีกหน่อยเนี่ยคือจังหวะนี้จังหวะ overlap ลูกสูบสูงสุดตอนนี้วาล์วจะไล่กัน เนี่ยเราตั้งเอาจังหวะนี้ก็ได้ ถ้าลูกสูบสูงสุดแล้วเรามาเช็คดูถ้าวาล์วมันเนี่ยวาล์วสองตัวมันไม่ไล่กันนี่ก็ผิดจังหวะแล้ว เรามาเช็คว่ารอบนี้ วาล์วไล่กัน overlap แต่ถ้าเป็น อีกรอบหนึ่ง อันนี้ก็ลูกสูบสูงสุดเหมือนกัน ลูกสูบสูงสุดในจังหวะนี้วาล์วทั้งสองตัวไม่มีผล ทีนี้เดี๋ยวเราไปดู ที่ mark สมมุติว่าอันนี้นะอันนี้คือ อันนี้วาล์วยังไม่มีผล เราเอาอีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งนะอีกรอบหนึ่ง วาล์วมีผลสองตัวเราให้ลูกสูบสูงสุด แล้ววาล์วมันมามีผลทั้งสองตัวขยับไปด้านหนึ่งก็ ยกอันหนึ่งอันหนึ่งลง อันนี้ ตอนนี้คือตอนจังหวะที่ลูกสูบสูงสุด และเป็นจังหวะ overlap ที่วาล์วมันไล่กันนะ เราลองมาดู mark นี่เดี๋ยวเราก็จะเห็น เราจะเห็นว่า อันนี้จะมีขีดที่เราลิ้นนี่ขีด สองขีดนี้ มันจะขนานกันกับพื้น เนี่ยเราก็ดูจังหวะนี้ก็ได้อันนี้ถูกแล้วอันนี้ถูกต้องแล้ว และหรือว่าเราจะหมุนไปอีกรอบหนึ่ง เราจะหมุนไปอีกรอบหนึ่ง มันก็จะเป็นจังหวะลูกสูบสูงสุดเหมือนกันแต่ไม่ใช่ overlap คือวาล์วสองตัวจะไม่มีผล นี่อันนี้เราดูอีกทีนึง อันนี้คือลูกสูบสูงสุดจังหวะนี้ อันนี้วาล์วสองตัวมันไล่กันคือจังหวะ overlap เราหมุนไปอีกรอบหนึ่ง ขึ้นมาปุ๊บอันนี้ลูกสูบขึ้นละอันนี้วาล์วสองตัวจะไม่มีผล อันนี้วาล์วสองตัวจะไม่มีผลทั้งสองตัวแต่ลูกสูบขึ้นสูงสุดเดี๋ยวเรามาดู mark ว่ามันจะไม่เป็น mark อะไร คือเป็นจังหวะ ตอนนี้เป็นจังหวะที่ลูกสูบสูงสุด แต่ไม่ใช่จังหวะ overlap เป็นจังหวะที่วาล์วสองตัว ไม่มีผลขณะลูกสูบเคลื่อนลง ขยับไปขยับมานี่วาล์วสองตัวไม่มีผลแต่เราจะเห็น mark นี่ mark ตัวนี้แสดงว่า ถ้าเราประกอบ เราเอา mark ได้ขึ้นตรงชี้ตรงขึ้น เป็นมุมตั้งฉากกับ ไอ้พื้นกับตัวฝาสูบตัวนี้ก็ถือว่าโอเค เนี่ยแสดงว่าถ้าเราไล่จังหวะนั้นก็ถูกต้อง คือเราเป็นการเช็คว่าเราทำถูกหรือไม่เรามาเช็คดูตอนนี้ก็ได้ ส่วนมากถ้าเครื่องยนต์4จังหวะมันก็จะเหมือนกัน เราอาศัยว่า นึกง่ายๆคือจังหวะที่ลูกสูบสูงสุด แล้วขยับไปขยับมาวาล์วสองตัวมันไล่กันจังหวะนั้นแหละถูกต้อง คือนี่เป็นเครื่อง Honda GX35 สรุปง่ายๆคือมาร์คเราลิ้นของ Honda GX35 คือลูกสูบสูงสุด แล้วก็ลูกศรตัวนี้ขึ้นตรงชี้ตรง เป็น 90 องศา ชี้ตรงขึ้นบน หรือถ้าเป็นอีกรอบหนึ่งก็จะเป็นที่เห็นอย่างเมื่อกี้ ถ้าเป็นอีกรอบหนึ่งก็จะเป็น ตัวขีด ตัวขีดนี่ขนานพื้น ลากขีดเส้นตรงทั้งสองตัวนี้ขนานพื้น ก็คือโอเค ตอนนี้ก็สรุปว่าเครื่องยนต์4จังหวะ เครื่องยนต์4จังหวะ ทุกรุ่นทุกแบบที่มีใช้ในโลกนี้ ลูกสูบ ก็จะ ขึ้นลง2ครั้งต่อการระเบิด1ครั้ง ลูกสูบสูงสุด ในจังหวะ อัดระเบิด1ครั้งถ้าตอนจังหวะอัดระเบิดนั้น วาล์วทั้งสองตัวจะไม่มีผลขณะที่เราหมุนไปหมุนมาในวาล์วทั้งสองตัวปิดสนิท ในจังหวะอัดกับระเบิดนั้นแต่อีกรอบหนึ่งพอลูกสูบขึ้นมาสูงสุดอีกรอบหนึ่งมันก็จะเป็น ในจังหวะ คายดูด ในจังหวะคายดูดเนี่ยมันวาล์วทั้งสองตัวต้อง ไล่กันคือเอาไอดีมาไล่ไอเสียนิดหนึ่ง เนี่ยเครื่องยนต์4จังหวะทั่วโลกจะต้องเหมือนกันหมด พูดถึงหมายถึงในจังหวะนี้นะในจังหวะลูกสูบขึ้นลงขึ้นลงนี้ ต้อง มีสองครั้งที่ลูกสูบขึ้นสูงสุด อย่างที่ว่าเมื่อกี้ ในจังหวะนี้คือจังหวะ คาย ดูดจังหวะคายดูด แล้วเรามาดูมาร์ค ที่มัน ตั้งมาหรือว่ามาร์คของไอ้ระบบของเครื่องยนต์ตัวนี้ จะเห็นว่า จะมีลูกศรเนี่ยเราก็ดูว่าหลังจากที่เราตั้งไปเมื่อกี้
บริการพ่อแม่พี่น้อง
คือจังหวะลูกสูบสูงสุด
วันนี้ตั้งศูนย์บริการอยู่ที่ทำการไปรษณีย์นะครับ
ก็คือเอาลูกศร ตั้งฉากตัวนี้
อยากได้แว่นตาคุณภาพดีๆราคาประหยัดไว้ใช้
ก็ ถือว่า มาร์คถูกต้อง
อย่างมีประสิทธิภาพเชิญเลยนะครับอยู่ที่ทำการ
ถ้าเราขี้เกียจจำเพราะว่าเครื่องยนต์แต่ละรุ่นแต่ละแบบมาร์คมันก็แล้วแต่มันจะออกแบบมาเนาะ
เสร็จจากภารกิจหน้าที่การงาน ว่างเว้นจากภารกิจหน้าที่การงาน กันได้นะครับ
ถ้าเราจำเอาหลักการตัวนี้มันก็ใช้ได้ทุกรุ่น หลักการที่ว่า ลูกสูบขึ้นสูงสุด ไอ้วาล์วทั้งสองตัวน่ะมันก็ต้องไล่กันอยู่ในจังหวะ overlap เราไม่จำเป็นต้องไปจำมาร์กอะไรก็ได้แต่ถ้ามันมีมันก็ง่ายง่ายอีกครั้งไอ้เครื่องยนต์4จังหวะ ในหนึ่งรอบการทำงานคือหรือหนึ่งรอบกำลังงาน ลูกสูบต้องขึ้นลงสองครั้ง ครั้งแรก ก็จะเป็นในจังหวะ อัดระเบิดหมายความว่าลูกสูบเลื่อนขึ้นอัด ปุ๊บ แล้วก็ระเบิด ระเบิดก็ลูกสูบเลื่อนลงมา และอีกขึ้นอีกทีหนึ่งก็คือ คายดูด หมายความว่า ลูกสูบ ไล่ไอเสียออกไปไล่ไอเสียออกไปลูกสูบเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นไล่ไอเสียออกไป เสร็จแล้ว ตอนที่จะสุด หมายความว่าลูกสูบขึ้นยังไม่สุด ไอดีก็ต้องเปิด นิดหนึ่งไอดีเปิดมาไล่ไอเสียออกให้มันสักหมดจดเนาะ ก็คือลูกสูบขึ้นลงสองครั้ง ต่อกำลังงานหนึ่งครั้งได้กำลังงานหนึ่งครั้งคือจังหวะระเบิด แต่ถ้าเป็นเครื่อง สองจังหวะ มันก็ จะ ระเบิดในทุกครั้งที่ลูกสูบขึ้น ลูกสูบขึ้นสูงสุดก็ระเบิดลูกสูบขึ้นสูงสุดก็ระเบิดแต่สี่จังหวะนี้ขึ้นลงสองครั้งระเบิดหนึ่งครั้งเนาะ